สวัสดีครับ ผมเอ็มจากช่อง 4em Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงกิจกรรม White Day ในเกม ROX นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ คลิปนี้ให้การสนับสนุนโดยร้านเติมเกม Over Top Up บริการดีเติมถูกปลอดภัยมั่นใจทุกการเติมมีบริการทุกเกมมือถือให้คำปรึกษาได้ถ้าหากว่าคุณเติมไม่เป็นสนใจใช้บริการไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆแอดไลน์ @over_topup หรือทักเข้าไปที่แฟนเพจ Over Top Up ได้เลยครับผม สำหรับกิจกรรม White Day นะครับเมื่อเรากดเข้ามาในกิจกรรมนี้แล้วนะครับก็จะมีการแนะนำกิจกรรมนิดหน่อยนะครับแล้วด้านล่างนะครับก็จะมีตั๋วลดราคานะครับ 50% สำหรับใครนะครับที่อยากจะจัดงานแต่งงานนะฮะเอาละเรามาดูหัวข้อถัดไปนะครับโอริกามิส่งรักครับก่อนที่เราจะมาอ่านหรือว่าอธิบายนะครับในข้อความของหน้านี้นะฮะเรากดคำว่าไปทันทีก่อนได้เลยครับที่ด้านล่าง เมื่อเรากดแล้วนะครับมันจะพาเรานะครับไปหา NPC ที่อยู่หน้าโบสถ์ของเมืองพอนเทล่าครับจากนั้นเราก็กดรับ quest มาได้เลย ซึ่ง quest นะครับมันจะให้เรานะครับไปกับใครก็ได้นะครับหรือว่าคู่รักของเราแต่ว่าเราจะต้องอยู่ในรายชื่อเพื่อนด้วยกันนะครับ เราจะต้องไปที่พอนเทล่าเซาเกตนะครับจากนั้นนะครับมันก็จะให้เรานะครับไปนั่งม้าหมุนด้วยกัน5วินาทีครับ เมื่อครบ5วินาทีแล้วนะครับเราก็กดมาส่ง quest ได้เลยครับเราจะได้รับ item นะครับเป็นของส่ง gift นะครับมูลค่า 10,000 เพชรแดงแล้วก็นกกระดาษขาวครับ ไอ้2อย่างนี้ครับทำอะไรได้บ้าง เริ่มที่นกกระดาษสีขาวก่อนเลยนะครับสามารถใช้แลกกรอบแชทกรอบโปรไฟล์แล้วก็ในส่วนของแถบเพื่อนได้ครับ และสุดท้ายก็คือกล่องหัวใจสีน้ำเงินครับเมื่อเราเปิดแล้วนะครับก็จะมีโอกาสสุ่มได้แลกหินต่างๆตามที่มันเขียนมาเลยครับ และก็มีสิทธิ์นะครับที่เราจะได้ลุ้นนะครับว่าเราจะได้รับ costume ในส่วนหัวไหมโดยที่เราไม่ต้องใช้นะครับนกกระดาษสีชมพู50ตัวแรกด้วยครับ แล้วนกกระดาษสีชมพูนะครับเราจะหามายังไงเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะทีนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยเราได้รับของส่ง gift มาด้วยใช่ไหมครับของส่ง gift นะครับเราสามารถนะครับกดส่งให้คู่ของเรานะครับและเขาเนี่ยครับก็จะได้รับ buff นะครับคำอวยพรแห่งคิวปิดและบนหัวของเขาก็จะมีหัวใจขึ้นมาอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเราจะส่งให้คนใหม่หรือว่าส่งให้คนเดิมเท่านั้นนะครับอันนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับเราส่งให้คนเดิมอย่างเดียวแล้วกันเนาะโอเคครับและแน่นอนว่าเมื่อเรากดส่ง gift ไปแล้วอีกฝ่ายจะต้องกดส่ง gift มาให้เราด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้รับคุกกี้มากด buff เช่นเดียวกันนะครับต่างฝ่ายต่างกดให้กันใช่ไหมครับก็จะมีหัวใจสีทองแล้วก็สีเงินขึ้นมาครับและเมื่อเราอยู่ใกล้ๆกันนะครับก็จะมีเส้นสีชมพูเกิดขึ้นแบบนี้ครับจากนั้นเราก็กดท่า mini heart ได้เลยครับแล้วเราก็จะได้รับนกกระดาษสีขาวมาครับ และในส่วนนี้นะครับเมื่อเราทำคู่กับคู่รักนะครับผมก็จะมีสิทธิ์นะครับได้รับนกกระดาษสีชมพูนั่นเองครับผมอ๋อแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับเราสามารถกดส่ง gift ได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมานั่งดูด้วยนะครับว่ามันคุ้มไหมเพราะว่ามาส่งในราคา 10,000 เพชรชมพูเลยนะครับแล้วก็ย้ำนะครับว่าเราจะต้องกดส่งทั้งสองฝ่ายนะครับไม่อย่างนั้นแล้วอีกฝ่ายจะไม่ได้รับคุกกี้นะครับโอเคครับสำหรับกิจกรรมมันก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลในส่วนนี้ผิดถูกยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วย สวัสดีครับ